สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเช้านี้ มีเครื่องตัดหญ้าเพิ่งทำเสร็จนะฮะหนึ่งตัวโคมัทสึ ซีน๊อคนะครับนี่ บี ซี สองห้าหนึ่งหนึ่ง Made in Japan ตัวนี้เป็น ยี่สิบห้า ซีซี สองจังหวะลานดึงเบา นะครับโคมัทสึก็เป็นที่ รับรู้เลยนะฮะว่า ทนแต่ว่าโมเดลนี้เบานะฮะ อ่ะคันเร่งเราเปลี่ยนเป็นแว้นๆให้นะใส่แฮนด์ใหม่ให้เรียบร้อยเลย นี่ฮะ น้ำหนักเบานะครับตัวนี้สี่โลนิดเดียวนะครับแต่ได้ยี่สิบห้าซีซีนะเหมาะมากเลยกับแม่บ้านและผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อยากได้เครื่องเบาๆแล้วก็กำลังที่มันพอดีอ่ะมันไม่ใช่ยี่สิบมันไม่ใช่ยี่สิบสองอะไรเงี้ยแต่มันได้ยี่สิบห้านะครับอ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนเนาะตัวนี้ขายอยู่ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับของแถมก็จะมีใบมีดสายสะพายแล้วก็บังหญ้านะครับ แล้วก็ประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยวันดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะสวยๆนะ ตัวนี้ นะครับไม่ไม่มีแตกหักนะเครื่องเรียบร้อยดีนะครับ ดึงเบา นะครับวิธีการใช้ก็คือแยกน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็งัดโชคขึ้น แล้วก็ดึงเลย นะครับ จะหาคนมาดึงก่อนพี่หนึ่งวานดึงนิดนึงครับ อ่าลากออกเลยครับพี่ อ่าเอาชกลงเอาชกลง อ่าประมาณนี้ ดับเครื่องดึงใหม่ครับพี่ดึงใหม่ทีนึงลากออกเบาๆนะครับ ไม่ต้องกระตุกเลย เครื่องฟิตติดง่าย น้ำหนักเบา นะครับแล้วก็ทนดีนะครับซีน็อกนี่ อ่ะเผื่อใครมองหาเนาะ นะครับ สวยๆสวยๆจัดไปได้เลยนะครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเพิ่มสองร้อยบาท นะครับสวัสดีครับ